มอตอบแทนคุณ
สวัสดีครับผมตอนนี้ถึงหน้างานแล้ว
พุทธประกาศโสอุทุมพร
เรามาร่วมงานนะครับ ร่วมงานขาวดำนะ
อันปกปงโทนสนุงคงสำคัญหมายในกายนี้ นรชาติวางวายมาลัยสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
นี่ฮะทีมงานนะแอดชัยนะครับผม
ครับก่อนอื่น กระผมให้ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ ประธานสงฆ์และหลวงปู่หลวงตา พี่น้องทุกๆท่านและแขกผู้มีเกียรติ ญาติธรรม ทุกทุกท่าน กระผมนายนกุลสายชมพู ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลหนองแวง ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพเป็นผู้นำเรียนประวัติของนายก้าผู้วายชน ในครั้งนี้หากผิดพลาดประการใด กระผมไม่มีเจตนาที่จะลบลู่ดูหมิ่นเหยียดหยามประนาม นายก้าแต่ประการใด กระผมให้ขออโหสิกรรมกับดวงวิญญาณของก้าเป็นเบื้องต้นเอาไว้ก่อนณโอกาสนี้หากผิดพลาดในการนำเรียนประวัติ ครับ นายก้า ชัยพรหมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นบุตรของคุณพ่อคำดี คุณแม่แก้ว ชัยพรหม
ฝั่งนู้นก็เป็นประธานนะครับ
เกิดที่บ้านวังเยี่ยม
น่าเป็นนายกนะครับนายกหนองแวงนะครับ
ตำบลหนองแวง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่คน คนที่หนึ่งก็คือนายก้าชัยพรหมผู้วายชน สองนายสมเกียรติ ชัยพรหมเสียชีวิตแล้ว
คนเยอะมากนะครับ
สามนางสุ
วันนี้ครับ
ตา ชัยพรหมยังมีชีวิตอยู่ประกอบอาชีพส่วนตัว
คนเยอะมากนะครับผม
สี่ นายโกวิท
ดูนะครับที่จอดรถเต็มนะครับด้าน
ชัยพรหมยังมีชีวิตอยู่
เกือบไปถึงบ้านบ่าวนุนะครับ
ประกอบอาชีพส่วนตัวสำหรับประวัติการศึกษาจบม สาม ที่กศน ประวัติการครองเรียนของนายก้าชัยพรหมนั้น ได้แต่งงานสมรสกับนางสายลิตาชัยพรหม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีบุตรด้วยกันสามคน คนที่หนึ่งก็นายสถาพรชัยพรหม สองนางสิริรัตน์ชัยพรหม สามนส เพชรรา ชัยพรหม ประวัติ ส่วนตัวของนายก้า เป็นคนที่ มีความขยันหมั่นเพียรดูแลครอบครัวมาเป็นอย่างดี แล้วก็ต่อทุกสิ่งทุกอย่างต่ออุปสรรคทุกอย่างที่ผ่านมา และได้ทำประโยชน์ของส่วนรวมในสังคมด้วยดีตลอดมาจึงถือว่าเป็น พ่อบ้านคนหนึ่งหรือว่าเป็นที่เป็นแบบอย่างที่ดีและอุปอุปนิสัยเป็นคนร่าเริงเบิกบานต่อญาติพี่น้องทุกๆคนประวัติการเจ็บป่วยนั้นเมื่อวันที่สามมีนาคม การเจ็บป่วยโดยกระทันหัน ลูกและเมียลูกและภรรยาก็ได้นำส่งโรงพยาบาลใหญ่อำเภอวานรนิวาสคุณหมอก็ไปตรวจเช็คเอ็กซเรย์ดูอาการป่วยของท่าน หมอจึงลงความเห็นว่าเป็นโรคไตวายฉับพลันคุณหมอจึงได้เยียวยาตาม ตามอาการของคนป่วยแต่ก็ไม่ดีขึ้นแต่ประการใด หมอจึงได้นำส่งโรงพยาบาลใหญ่จังหวัดสกลนครรักษาพยาบาลด้วยดีรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครยี่สิบแปดวันแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นแต่ประการใดจนถึงวันที่สามสิบเวลา ศูนย์สอง ห้าสิบนาที อนิจจาทุกขังอนัตตาชีวิตเป็นของไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณทุกๆอย่างก็ได้ล่วงโรยไปตามกาล ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า ลมดินน้ำลมไฟก็แตกสลายออกจากกันไป ท่ามกลางของลูกและเมียได้นั่งดูล้อมรอบดูอาการอยู่ในขณะนั้น ชีวิต จิตสงบ ลงอย่างช้าช้า ซึ่งขาดเสาหลักไปอย่างไม่มีวันกลับ อันเป็นที่พึ่งทางใจของครอบครัวสิริอายุได้ ห้าสิบสามปีครับ ขอความร่วมมือจากญาติพี่น้องครับไว้อะไรสัก หนึ่งนาทีครับ อนิจจาอะไรแล้วควรทำ สุดชอกช้ำโศกาน้ำตาไหล คุณพ่อกล้าหรือกล้าคนดีที่จากไกล เศร้าหรือไทยระทมตมอุรา ไม่นึกว่าวันนี้จะมาถึง วันนี้ซึ่งอะไรล้ำให้หาคุณพ่อกล้าสุดที่รักเปี่ยมเมตตา มารับลาล่วงไปใจร้าวลาน คุณพ่อกล้าเป็นครูผู้ให้การศึกษา สอนวิชาอบรมบ่มแก่นสารเป็นพ่อที่ดีด้วยชีวิตจิตวิญญาณ สอนลูกหลาน น้องพี่มีวินัย สิ้นแล้วร่มโพธิ์ทองของชีวิต ดังอาทิตย์จันทร์รับดับแสงใส ขาดเจ้าแล้วสิ้นแรงแห่งรักชัย ต่อนี้ไปลูกคงเศร้าเหงาชีวัน ทุกถ้อยคำเพราะอบรมบ่มวิสัย จำฝังใจพ่อนี้มิแปรผัน คุณพ่อกล้าคนดี สัตย์ซื่อที่สำคัญได้ยึดมั่นคุณธรรมสร้างความดี มาบัดนี้ไม่มีแล้วรอยแย้มยิ้ม อันเอิบอิ่มใบหน้าเปี่ยมราศี เหลือเพียงผ้าเก่าๆสู้ชีวี สุดโสกีวิวาใจจาบัน สาธุสาธุขอให้ดวงวิญญาณของเจ้า จงได้ขึ้นไปสู่สุคติภพ จงประสบอยู่เมืองแมนแดนสวรรค์ สงบเย็นร่มรื่นชื่นชีวัน สุขสุขสันนิรันดรเทินสาธุครับ ให้ขอขอบพระคุณญาติทุกทุกท่านครับ ครับพิธีต่างๆก็คงจะเป็นการ เป็นการถวายผ้า มหาบังสุกุลไตรปิฎกครับ ครับก็ ครับผม ไม่ได้ดูชื่อครับคนที่ทอดผ้ามหาบังสุกุลไตรปิฎกครับ
ครับณโอกาสต่อไปครับ เป็นการ ทอดผ้า ไตรปิฎกครับณโอกาสนี้ โอกาสเรียนเชิญท่าน ประยูร ทาเลิศนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงใต้นะครับเป็นผู้ทอดผ้า มหาบังสกุลไตรปิฎกครับแต่ปิด